สวัสดีครับ อยู่กับ TP Channel นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ อยู่ที่บ้านสะปันนะครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกเยอะครับ หมอกเต็มเลยนะครับ นี่ก็เวลา6 โมง 6 โมงกว่านะครับ บรรยากาศดีมาก ดูครับ พาไปชมข้างนอกครับ นะครับ บรรยากาศ บ้านสะปันตอนเช้านะครับ อันนี้มาช่วง หน้าฝนนะครับ บรรยากาศหมอกลงตอนเช้าเต็ม อากาศเย็น โอ้ยเย็นสบายนะครับ ยุงเยอะนิดนึงครับ นะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ตื่นเช้าๆมาดูหมอก ดูทะเลหมอกกันนะครับ ก็เป็นช่วงนี้ใครก็มาก็พกยากันยุงมาด้วยนะครับ ยุง เยอะนะครับ พกร่มมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อฝนจะตกนะ เพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ยุงเยอะนิดนึง โอเคครับก็บรรยากาศตอนเช้าของบ้านสะปันก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ จบคลิปนะครับผมบ้านสะปัน ตอนเช้าทะเลหมอกนะครับ เพิ่งจะลงเลยครับเยอะเลย โอเคครับก็ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ TP Channel นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับผม ครับขอบคุณครับ